สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกแบบฝึกหัดการแยกประสาทนิ้ว ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับพื้นฐานในการเล่นกีตาร์เราจะฝึกกัน 3 รูปแบบอย่างที่เคยพูดมาแล้ว การแยกประสาทนิ้วมันจะมีอยู่ 2 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ แยกประสาทที่เป็นนิ้วติดกันนะครับ อย่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วนาง แล้วก็จะเป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อย สำหรับนิ้วห่าง ก็จะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะครับ ดีดสลับด้วยนะครับ อีก2รูปแบบนี้เราจะเล่นรวมกันไปเลย ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วนาง นิ้วกลางกับนิ้วก้อย เราจะเล่นควบกันไปเลยนะครับ จะให้มันอยู่ในแบบฝึกเดียวกันเลย นิ้วชี้กับนิ้วนางเราจะดีดอย่างนี้นะครับ ข้ามช่องกันแต่ว่าอยู่คนละเส้นกัน สาย6กับสาย5ข้ามช่อง ส่วนนิ้วกลางกับนิ้วก้อยนะครับ ก็จะข้ามช่องเหมือนกัน ก็จะเป็นสาย6กับสาย5อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะไล่ลงไปข้างล่างนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นมา แล้วเราก็จะรวมกันทั้งนิ้วติดนิ้วห่างมารวมกันเลยนะครับ เล่นแบบช้าๆก่อนให้มันถูกต้อง พอเราเล่นถูกต้องแบบช้าๆ จนนิ้วจำเม็ดมันได้แล้วจำตัวโน้ตได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นเข้ากับจังหวะ ซึ่งมันจะสำคัญมาก และที่สำคัญยิ่งกว่านะครับ เราต้องดีดสลับอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ละตัวโน้ตเราต้องเล่นช้าๆก่อนนะครับ ให้ถูกต้องแบบชัดๆ และผมจะมาเข้ากับจังหวะที่ tempo จะอยู่ที่ 100 นะครับ beat จะใช้แค่เคาะเดียว one two three four สำหรับแบบฝึกหัดนิ้วเราก็จะฝึกกันแค่นี้นะครับ แค่ 3 แบบก่อน แล้วทีนี้เราก็จะพักในส่วนนี้ก่อน เราจะไปเล่นเพลงกันเลย ซึ่งในการเล่นเพลงเราก็จะเล่นจากขั้นคู่ก่อน เรายังจะไม่ไปคอร์ดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ชินกับการรูปแบบการเข้าเพลงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆ ส่วนการฝึกนิ้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาเสริมอีกนะครับว่าหลังจากนี้ควรเอาอะไรมาเสริม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเพลงกันเลยครับ